โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ทุกคนได้ดูนะครับประจำวันที่ เก้า เดือน สิบ นะครับวันนี้ โอเค แล้วก็เมื่อวานนะครับเราวิเคราะห์บอลในคู่ของรัสเซียนะครับพบกับสโลวาเกียนะครับผมเป็นฟุตบอลโลกนะครับก็จบสกอร์ไปรัสเซียชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับใครที่ตามโปรแกรมไปเมื่อวานนะครับก็ได้รับทรัพย์กันเต็มๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเต็งหรือว่าตาม เต็มเวลาหรือว่าต่ำแรกนะครับผมก็ได้นะครับผมโอเค สำหรับวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในฟุตบอลโลกนะครับผมเป็นคู่ของฮังการีนะครับพบกับแอลเบเนียนะครับผมสำหรับวันนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์พร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจโปรแกรมนะครับอยากได้โปรแกรมตัวนี้นะครับไปวิเคราะห์เองนะครับผมไม่จำกัดคู่ไม่จำกัดลีกนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมมีทั้งทีเด็ดแล้วก็โปรแกรมให้ฟรีนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับว่าฮังการีจะทำได้กี่ประตูนะครับ สำหรับฮังการีนะครับผมทำได้สองนะครับ แล้วก็ สาม สี่ ห้าทำได้ห้าประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับผมโอเค ส่วนแอลเบเนียนะครับผม ทำได้ห้า หก เจ็ด แปด ทำได้แปดประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับสำหรับแอลเบเนียนะครับผม โอเคครับผมแปดประตูนะครับโอเคต่อไปก็อันดับกับคะแนนนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับกับคะแนนกันนะครับ มาดูอันดับกับคะแนนนะครับผมแอลเบเนียนะครับผมอยู่อันดับสองคะแนนสิบสองนะครับแอลเบเนียเป็นทีมเยือนนะครับผมคะแนนสิบสอง โอเคส่วนฮังการีนะครับผมอันดับสี่คะแนนสิบนะครับอันดับสี่ คะแนนสิบโอเคครับเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับ สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของฮังการีนะครับผมเปิดออกมาต่อที่ ปอปอนะครับหรือว่าเสมอควบครึ่งนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองลูกนะครับผมโอเคครับ ก็เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับทีมต่อต่อรองนะครับปอปอนะครับผมสูงต่ำสองลูกครับ สองลูกโอเคครับผมเรียบร้อยกดวิเคราะห์ได้เลย สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสูตรก็ให้ออกมาจะมีโอกาสสกอร์สูงที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรก็แนะนำให้เล่นที่ต่ำแรกนะครับ ส่วนโอกาสชนะนะครับวันนี้นะครับผมสูตรก็ให้เล่นไปที่ทีมเยือนนะครับผมแอลเบเนียนะครับผมมีอยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้านอ่าฮังการีนะครับผมมีอยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ห่างกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พอได้อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับ โอเคมาดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับผมในแมตช์ล่าสุดก็เป็นฝั่งของแอลเบเนียนะครับผมชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในบ้าน ส่วนแมตช์รองลงมานะครับผมก็เป็นฮังการีนะครับชนะไปได้นะครับผม โอเคครับจากภาพรวมแล้วออกต่ำนะครับผมต่ำมากๆเลยนะครับยิงแค่ หนึ่งลูกเองนะครับผมแล้วก็สูสีกันมากๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะ กลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องตามสูตรไปนะครับสูตรให้มาที่ต่ำนะครับผมต่ำแรกนะครับผมไปได้นะครับผมหรือว่าใครชอบต่ำเต็มก็ไปต่ำเต็มเลยดีกว่านะครับผมต่ำเต็มสองลูกนะครับผมไปได้นะครับผมว่าไม่เกินสองลูกหรอกแล้วก็ราคาเต็งนะครับผมเต็งวันนี้ก็ตามสูตรเลยครับไปที่ทีมเยือนนะครับแอลเบเนียนะครับผมลองปอปอนะครับผมว่าแอลเบเนียไม่น่าจะแพ้นะครับแมตช์ล่าสุดที่เคยพบกันมาก็เอาชนะไปได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไปที่ต่ำเต็มเวลาแล้วก็ไปที่แอลเบเนียทีมเยือนนะครับผมลองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบการวิเคราะห์ก็ตามมาได้นะครับผมใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจโปรแกรมก็เช่นเคยครับผมทักเข้ามาได้นะครับผมมีลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับกดเข้ามาเลยครับผม ไม่เสียอะไรครับผมมีทุนเล่นก็พอนะครับแค่นั้นจบนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ